แม่ค้าน้อย กระปูกระปู แม่ค้าน้อยๆกระปูกระปู เต้นดงดง เต้นดงดงเต้นเต้นดงดงกระปูครับ นี่กระปู ตัวใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลีกระปู ตักใหญ่แน่ นี่ครับนี่บ้านเฮาครับของบ้านเฮา
ไข่มด
ของบ้านเฮาแม่ค้าสวย เป็นนางเอก นางเอกสาวสวยนางเอกหมอลำ เบานู่หัวมวน หาเองขายเองพี่น้อง
หาเองขายเอง
หมดกัดโปบ่เนี่ยนะโปเบิด
หมดกัดเปื่อยเบิดมาเนี่ยค่ะ
โปเบิด <laughs> หมดกัดโปเบิดส่วนสิได้ขาย
ข้อเปื่อยเบิด
ของไทยนี่แซ่บพี่น้องแซ่บหวาน
ไข่มดแดงห้าสิบบาทค่ะ
อร่อย เห็นไหมครับแม่ ตัวได้แม่จ๋ากระปูตัวใหญ่ไหมกระปู
อ่ะวันนี้ก็มีกับปูเนาะ
นี่ตัวใหญ่เลยนะกระปูตัวใหญ่เลย
ปูนี่มีกับปู
กระปูตัวใหญ่มากเลย กระปูตัวใหญ่อีหลี นี่ตัวใหญ่ๆเลยกระปูโอ้ย
มือว่ามีได้กับปู
หวยมันบกหวยน้ำน้ำหวยมันบกเขาก็เลยได้
ตัวใหญ่เนาะ
มาจะ
ใหญ่คักอีหลีเลย
กับแป้งเนาะ
เขาจะมาจะฟัง
ใหญ่คักใหญ่แน่
ท่านจะต้องส่งคนเมือง แม่นก็เสียคนคน
อันนี้เขียด เขียดเป็นดงเด้งดงเด้งดงเด้งเป็นเป็นอยู่ครับมัน
ขมเมาแซ่บแล้วค่ะ เจ้าเนี่ยค่ะขมเมา
ขมเมาแซ่บพี่น้องของตะการพืชผลพี่น้อง ของตะการในของแท้ทั้งอ่อนทั้งหวานพี่น้องหอมพร้อมนะครับ
หอมอร่อย
ของแท้บ่มีผิดหวังขั้นซื้อของตะการพืชผลนะครับ ท่านมาขายอยู่เขมราฐทุกมืออยู่นี่ร้านดอกจานเป็นประจำสาวน้อยเซ็กซี่หุ่นนางแบบ <laughs> ถ้าพี่น้องซื้อของตะการบ่ห่วงพี่น้องของแท้เลย
ของแท้ค่ะ
บ่มีเสริมมีแต่งพี่น้องแท้ๆ อร่อยคือขึ้นซื้อลือซ่าคือของตะการพืชผล
เขียดเขียดก็มีเขียดสดสด
เขียดก็มีเขียดใหม่ๆพี่น้อง
ไปแกงที่น้ำใหม่
เขียดใหม่ๆเป็นดองแดงดองแดงดองแดง
เขียดสดๆงามๆคือไปแกงใส่บ้านลงใส่แกง
ใหม่ๆพี่น้องไข่มดแดงใหม่ๆเลย
กินซะ
ไข่มดแดงใหม่ๆเลยโอ้ยใส่อองตองพี่น้องอองตองอยู่เด้อครับเด้อ ไข่มดแดงใหม่ๆกองละร้อยครับอองตองอยู่ ถูกที่สุดเลยอยู่เขตนี้พี่น้อง ไม่ไม่แม่ยังเต้นอยู่เลย แม่บ้านตายเลยพี่น้อง
เจ้าพ่อยายใบอยู่ใส่
ครับผม นะ ลานดอกจานของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นตลาดลานดอกจานพี่น้อง ลูกค้าก็หลายทุกมื้อ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลไข่มดแดง ไข่มดแดงไข่มดแดง เขียดกะหลายกระปูกะหลายพี่น้องกระปูตัวใหญ่ มาจากฝั่งลาวกระปูตัวใหญ่มากๆเลยครับผม ถ้าเบิ่งแม่ค้าสวย แม่ค้าสาวสวย จากฝั่งลาว
บ่เขาว่าสิมาพร้อมกัน เออ มาว่าเขาไปอะไร
<laughs> มืด โอ้กองใหญ่คักเนาะ
ค่ะ ค่ะว่าแม่
คือกองใหญ่แท้วะ
แม่เขามาขายที่ทาบ่มาหนึ่งก็มาเขาด่าหัว อืมเท่ากับไอเอ็มเท่ากับเสีย
เป็นช่วงเทศกาลไข่มดแดงพี่น้อง
อ้างลูกคอยนะค่ะ
เสียงแมงจักจั่น
ไปแล้วนะเขาเสียกับเจ้าไปก่อนมันหลุดขาไป
ห้องแงกแงกแงกแมงจักจั่นแมงจักจั่นแมงจักจั่น
เออนั่นแหละ อุกอ้างรอนะพอนะฮะ
เสียงห้อง
เขาเสียงว่า
เสียงห้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่
ไปโหลดไปโหลดเสียงขาไม่ยังใช่ไหม คนอุกอ้างโหลดเขาไม่แม่นอันมาถ่ากันอยู่ในหันนะฮะ ถ่ายอันเขาวิ่งเทิงให้นี่ ใครยุ่รุ่มนั่น เขาก็เลยเขาก็เลยลงเมื่อมาแล้วเออสั่น เออ อะไรป๋า
<laughs> ทิ้งบ่ได้ขาดบ่ได้นางเอกประจำช่องนะ เออประจำช่อง สาวสวยประจำช่องขาดบ่ได้พี่น้อง
พอแล้ว
<laughs> เจ้า
มาไหน ว่าจ้ะก็ถ่ายกองละเก้าสิบบาทค่ะสดๆมีไหมเลยค่ะ
แมงจักจั่น
เลือกเอาเลยแม่ซิมได้ค่ะ ไม่กำลังขึ้นมากำลังจับหลานจ้ะ
ห้องกิ๊ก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 อยู่พี่น้อง
ไม่สั่งแล้ว ไม่สั่ง ต้องอร่อยอะพี่ เก้าสิบจ้ะให้เก้าสิบบาทมาเอาเลยค่ะสดๆเลยค่ะ
นั่นเห็นบ่ขายถูกซ้ำ ขายถูกกว่าหมู่ซ้ำ
ละห้าสิบบาทค่ะ
อืมกระปูตัวใหญ่พี่น้องถุงละห้าสิบบาท
อันนี้ข้าวมันสูง อันนี้ขายได้ไหม ร้อยตัวกับแปดสิบสองถุงร้อยห้าสิบค่ะนับไม่ไหม้ได้กำลังนำ
อืม นั่นเห็นบ่ขายถูก ถูกกว่าหมู่ซ้ำ
กำลังมาห่อค่ะ
ขายถูกกว่าหมู่ซ้ำในเขตนี้
มามามาค่ะ หรือว่านะบ่พอกันเนาะ
ขายถูกแม่นขายถูกกว่าหมู่
ก็มีอะไรค่ะ อันมุกว่าใส่ถุง ว่าใส่ ใส่ไม่ไหม้เลย
สาวฝั่งลาวสาวฝั่งลาว
ใส่ถุงกำลังคิดว่าเอาไปใส่อีหยัง
ครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมตลาดลานดอกจาน เข้ามาอุดหนุนช่องน้อยๆกดติดตามให้ได้ครับเด้อผู้ใดบ่กดติดตามติดตามนะครับผมฝากเนื้อฝากตัว
แม่ค่ะก็ใจดีใจดีเด้
แม่ค้าใจดีใจดีพี่น้อง
สิซื้อเบียร์สู่ลูกค้ากิน
<laughs> แม่ค้าใจดีขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับช่องน้อยๆภูดิศพากินพาเที่ยวติดตามผมเด้อติดตามนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ